สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ 10 นาทีคดีดังกับวราศินีสิงห์สุวรรณนะคะ ที่ออกอากาศผ่านทาง YouTube Channel ในช่องของ RMUTP Live ค่ะ วันนี้เราเดินทางกันมาถึง episode ปิดท้ายของสัปดาห์ แน่นอนว่าฝนยังสรรหาเรื่องราวคดีอาชญากรรมดังๆทั่วทุกมุมโลกมาฝากแฟนๆรายการเช่นเคยค่ะ คุณผู้ฟังคะคดีนี้เป็นอีกหนึ่งคดีที่ฝนสงสารเหยื่อของคดีมากๆค่ะ เรื่องราวของการโกรธแค้นในเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะแต่มันนำไปสู่การฆาตกรรมอย่างโหดเหี้ยมมากๆและข่าวนี้เองค่ะเคยเป็นข่าวโด่งดังเมื่อปี 2561 เรียกได้ว่าคนเกาหลีในขณะนั้นเนี่ยแห่แชร์แห่กดไลค์รวมไปถึงล่ารายชื่อนะคะให้ผู้ที่เห็นด้วยเนี่ยร่วมกันเรียกร้องให้ผู้ที่กระทำความผิดนั้นได้รับโทษประหารเดี๋ยวเรื่องราวจะเป็นอย่างไรสะเทือนใจแค่ไหนในคดีฆาตกรรมนี้เดี๋ยว10นาทีคดีดังจะค่อยๆมาไล่เลียงให้ฟังนะคะคดีฆาตกรรมนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ 14 ตุลาคม ปี 2561 เกิดขึ้นณย่านคันซอกูโดยเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายนะคะของเหตุการณ์นี้ก็คือพนักงานหนุ่มพาร์ทไทม์ที่เขาเข้าปฏิบัติงานนะคะอยู่ณร้าน CP ปังหรือนั่นก็คือร้านอินเทอร์เน็ตนั่นเองเด็กหนุ่มคนนี้ถูกฆ่าด้วยฝีมือของลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการค่ะความจริงแล้วที่มาที่ไปของเรื่องนี้สุดสะเทือนใจค่ะรวมไปถึงมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเลยขนาดนั้นนะคะเพราะว่าฆาตกรนั้นเป็นลูกค้าที่อยู่ๆก็ไม่พอใจว่าตนเองนั้นเข้ามาใช้บริการแล้วเก้าอี้ในร้านนั้นเกิดความสกปรกพวกเขาจึงมาโวยวายต่อหนุ่มพาร์ทไทม์ที่ทำงานอยู่หนุ่มน้อยพาร์ทไทม์คนนี้นะคะอายุ 21 ปีเท่านั้นเองก็ดูแลหน้าร้านอยู่ในขณะนั้นนะคะประจำเคาน์เตอร์อยู่ลูกค้า2คนนะคะก็เดินมาแล้วก็โวยวายว่าเก้าอี้ที่ตนนั่งอยู่นั้นเนี่ยมันไม่สะอาดแล้วก็เรียกร้องให้เด็กหนุ่มพาร์ทไทม์เนี่ยคืนเงินซะรวมไปถึงลูกค้าคนดังกล่าวก็ขู่ด้วยว่าถ้าไม่คืนฉันจะฆ่าแกเด็กหนุ่มพาร์ทไทม์คนนั้นรู้สึกว่าตนเองนั้นไม่ปลอดภัยก็เลยพูดเลี่ยงลูกค้าไปว่าตัวเขานั้นไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินใจจะคืนเงินให้แก่ลูกค้าโดยตรงเขาต้องไปแจ้งกับผู้จัดการร้านก่อนว่าจะจัดการเรื่องนี้อย่างไรหลังจากที่หนุ่มพาร์ทไทม์นะคะพูดแบบนั้นกลับไปสองสีพี่น้องที่โวยวายไม่พอใจอยู่ในขณะนั้นก็ยิ่งคุกรุ่นความโกรธแค้นเข้าไปอีกหลังจากนั้นไม่นานนะคะหลังจากที่หนุ่มพาร์ทไทม์เนี่ยโทรแจ้งตำรวจทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็เดินทางมา แล้วก็ไกล่เกลี่ยแล้วก็ให้พาตัวลูกค้าอันธพาล2คนนี้ออกไปซะเรื่องราวเรื่องนี้น่าจะจบลงด้วยดีแต่เพียงเท่านี้ใช่ไหมคะแต่มันไม่ได้จบลงอย่างนั้นค่ะเพราะว่าเมื่อเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งพี่น้องสองคนนี้กลับมาที่ร้าน CP ปังอีกครั้งพวกเขาสองคนนะคะไม่พอใจที่เด็กหนุ่มนั้นเรียกตำรวจมาไล่เขาออกไปพวกเขาเข้ามาแล้วก็แอบซ่อนอยู่ในห้องน้ำค่ะรอระยะเวลาที่ร้านปิดแล้วก็ไม่มีคนใช้บริการเด็กหนุ่มพาร์ทไทม์ในขณะนั้นนะคะกำลังเก็บกวาดร้านทำความสะอาดนะคะช่างไม่รู้ชะตากรรมเลยว่าตนเองนั้นกำลังถูกจ้องทำร้ายจากเนื้อมืออันธพาลที่มาในคราบลูกค้าสองคนด้วยกันพอถึงเวลาประจวบเหมาะค่ะลูกค้าว่าที่ฆาตกรทั้งสองคนก็ได้ดักรอพร้อมเข้าชาร์จโดยผู้เป็นน้องนั้นไปจับแขนเหยื่อเอาไว้และคนเป็นพี่ก็ใช้มีดจ้วงแทงพนักงานหนุ่มอย่างสาหัสและท้ายที่สุดเด็กหนุ่มก็เสียชีวิตลงตามภาพข่าวนะคะรายงานว่าเด็กหนุ่มเคราะห์ร้ายคนนี้นะคะถูกแทงลึกไปเยอะมากๆแค่เฉพาะใบหน้านะคะก็ปาไปกว่า30แผลแล้วซึ่งสิ่งนี้แสดงให้เห็นความโกรธแค้นของฆาตกรผู้ที่ลงมือกระทำนะคะอย่างไรก็ตามค่ะคดีของเด็กหนุ่มพาร์ทไทม์นะคะเป็นคดีที่ดังมากๆในเกาหลีและก็ติดอันดับหนึ่งในการค้นนะคะผ่านเว็บไซต์ยอดนิยมของคนเกาหลีนั่นก็คือเว็บ Naver นะคะสาเหตุที่คนเกาหลีนั้นให้ความสนใจในข่าวนี้เยอะมากๆเพราะว่าฆาตกรผู้ก่อเหตุนะคะเป็นเด็กหนุ่มวัย 29 ปีมีชื่อว่าคิมซองซูเขาหงายการ์ดว่าตัวเองนั้นเป็นโรคซึมเศร้าจึงทำให้ไม่สามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้และเป็นเหตุให้เขาได้พลั้งมือฆ่าหนุ่มพาร์ทไทม์คนนี้ในที่สุดโดยเขายังบอกอีกด้วยว่าเขาทำการรักษาโรคซึมเศร้ามากว่าระยะเวลา10 ปีแล้ว แน่นอนค่ะว่าเมื่อเขาบอกแบบนั้นนะคะชาวแดนโสมส่วนใหญ่ก็ต่างไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะว่าคนป่วยที่เป็นโรคซึมเศร้าในเกาหลีเนี่ยต่อให้ทำความผิดร้ายแรงแค่ไหนก็มีการลดหย่อนโทษไม่มีโทษประหารชีวิตซึ่งกรณีนี้ก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งในประเทศเกาหลีและหากดูให้ลึกลงไปค่ะประเทศเกาหลีนั้นมีคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าเยอะมากๆอีกประเทศหนึ่งแต่ดูเหมือนว่าคราวนี้ชาวเกาหลีส่วนใหญ่ไม่ยอมให้เรื่องแบบนี้จบลงเหมือนเรื่องอื่นๆที่ผ่านมาคนเกาหลีมองว่าต่อให้คุณมีอาการทางจิตก็ไม่ใช่ว่าจะไปฆ่าใครอย่างอำเภอใจได้และคนเกาหลีส่วนใหญ่ต้องการให้ฆาตกรรายนี้ชดใช้กรรมของตนเองทำไว้ด้วยการรับโทษประหารชีวิตซะในส่วนของน้องชายคิมซองซูในเหตุการณ์นี้นะคะดูเหมือนว่าเขานั้นจะลอยตัวเหนือดราม่าค่ะแถมไม่มีการเปิดเผยให้เห็นหน้าซะด้วยนะคะเพราะเขาบอกว่าเขานั้นไม่ใช่คนฆ่าและไม่ได้ตั้งใจจะทำแบบนั้นจากชาวเน็ตเกาหลีพอได้รับฟังคำตอบแบบนี้นะคะก็ถึงกับโมโห ค่ะแล้วก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าถึงแกจะไม่ใช่คนจ้วงแทงโดยตรงแต่ก็ถือว่ามีส่วนร่วมรู้เห็นกับการฆาตกรรมในครั้งนี้คอมเมนต์ส่วนใหญ่ต่างเรียกร้องให้ทั้งสองคนนะคะโดนโทษประหารชีวิตต้องบอกว่าคดีนี้นะคะยิ่งเป็นเรื่องใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆค่ะเมื่อชาวเกาหลีได้ลุกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างดุเดือดอีกทั้งมีการลงชื่อในเว็บไซต์ของรัฐบาลเพื่อเรียกร้องให้มีการประหารชีวิตกลับมาอีกครั้งหนึ่งจากที่ประหารชีวิตครั้งล่าสุดเมื่อปี 1997 นะคะโดยจำนวนคนที่มาลงชื่อแสดงความคิดเห็นในเว็บไซต์นะคะก็รวมๆแล้วก็ 900,000 กว่าคนด้วยกันซึ่งเรียกว่าเป็นสถิติที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เกาหลีในขณะนั้นซึ่งอีกสื่อหนึ่งของเกาหลีนะคะนั่นก็คือสื่อฟากเนติเซนนะคะก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้อย่างดุเด็ดเผ็ดมันแบบจัดเต็มนะคะในแต่ละคอมเมนต์เรียกว่าเผ็ดมากๆส่วนใหญ่ก็เรียกร้องให้มีการประหารชีวิตคิมซองซูรวมถึงเอาผิดน้องชายของเขาด้วยค่ะจนกระทั่งเช้าวันที่ 22 ตุลาคมปี 2561 นะคะหลังจากที่สังคมนั้นกดดันคิมซองซูได้ออกมาให้การกับศาลแล้วก็เปิดเผยตัวต่อสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกพอคิมซองซูนะคะเจอนักข่าวนักข่าวก็ประโคมถามคำถามอย่างรัวๆนะคะโดยใจความหลักๆนะคะก็คือนักข่าวเนี่ยถามว่าคุณรู้สึกผิดกับการกระทำนี้ไหมคุณเป็นโรคซึมเศร้าจริงหรือเปล่าคุณมีแผนการวางแผนมาล่วงหน้าก่อนก่อคดีไหมแต่คิมซองซูนะคะก็บอกเพียงแค่ว่าน้องชายของผมไม่มีส่วนรู้เห็นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและที่บอกว่าผมเป็นโรคซึมเศร้านั้นผมไม่ได้พูดเองครอบครัวของผมต่างหากที่เป็นคนบอกจากนั้นนักข่าวก็ถามต่อด้วยว่ามีอะไรจะฝากถึงครอบครัวของเหยื่อไหมซึ่งซองซูก็ตอบกลับว่าผมจะจ่ายค่าเสียหายให้สำหรับสิ่งที่ผมทำลงไปแต่สุดท้ายแล้วค่ะคดีนี้นะคะคนกระทำความผิดก็ต้องถูกชดใช้กรรมในคุกนะคะแต่ว่าในเรื่องของโทษประหารก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะซึ่งจากที่ฝนสืบตามเนื้อข่าวเนี่ยก็ยังไม่ทราบบทสรุปนะคะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคิมซองซูนั้นถูกตัดสินให้ประหารชีวิตหรือไม่แต่ที่แน่ๆนะคะในส่วนที่น่าสงสารที่สุดของเหตุการณ์นี้ก็คือครอบครัวของพนักงานหนุ่มพาร์ทไทม์ที่เสียชีวิตค่ะตามรายงานข่าวนะคะในตอนแรกเนี่ยตำรวจแทบไม่อยากให้ผู้เป็นพ่อเป็นแม่นั้นเข้าไปดูศพน้องเลยเพราะว่าร่างกายนั้นมีบาดแผลเยอะมากเรียกได้ว่าแค่เห็นภาพจากข่าวเนี่ยก็รู้สึกหดหู่มากแล้วแล้วหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะถ้าได้ไปเห็นศพของลูกเขาจะเสียใจมากขนาดไหนนอกจากนี้นะคะตามรายงานข้อมูลข่าวเนี่ยทางครอบครัวเนี่ยก็บอกว่าน้องพาร์ทไทม์คนนี้เป็นเด็กดีค่ะเป็นเด็กที่ทำงานหาเงินแบ่งเบาภาระครอบครัวของตนเองและน้องก็มีความฝันอยากเป็นนายแบบด้วยนะคะแต่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ซะก่อนซึ่งข่าวนี้นะคะถือเป็นข่าวหนึ่งที่ชวนหดหู่ค่ะและไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นกับใครเลยค่ะสุดท้ายนี้นะคะฝนก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและคนรอบตัวน้องด้วยนะคะแล้วก็ขอส่งดวงวิญญาณของน้องไปสู่สุคติค่ะหลายๆครั้งที่ฝน จัดข่าวหรือนำเรื่องราวคดีอาชญากรรมมาฝากแฟนๆรายการเนี่ยฝนมีเรื่องอยากสารภาพนะบางทีบางเหตุการณ์เนี่ยฝนไม่เคยเข้าใจในมุมมองของฆาตกรเลยว่ามันทำแบบนี้ไปทำไมอย่างเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงเหมือนกันอันนี้ก็คือ episode ปิดท้ายในเรื่องราวคดีอาชญากรรมที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะอย่างไรก็ตามกลับมารับฟังกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ฝนต้องลาทุกท่านไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนจากกันไปนะคะพิมพ์เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปเช่นเคยแล้วก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้กำลังใจทีมงานผู้ผลิตด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ